สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาดูการเดินทางด้วยรถเมล์ระหว่างเมืองนะครับในเกาหลีนะครับ หรือว่ารถเมล์สายยาวนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นจุดขายตั๋วใน terminal เล็กๆนะครับ เป็นจุดขายตั๋วชั่วคราวนะครับเพื่อนๆ 안녕하세요.
네.
아, 천안 가요.
천안이요?
네.
9시 15분이에요.
9시, 네.
15분.
네. 감사합니다. หรือถึงแม้ว่าขนส่งของเกาหลีจะมีความสะดวกสบายนะเพื่อนๆ แต่ในหลายพื้นที่หรือว่าในเขตชนบทอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ บางทีก็รอรถนานนะครับ
안녕하세요.
หรือว่าต้องเดินทางด้วยรถหลายต่อนะครับเพื่อนๆ หรือว่าขึ้นรถหลายประเภทนะครับเพื่อนๆ การวางแผนการเดินทางจึงเป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนๆ บางทีเราต้องขึ้นรถเมล์นะครับ เชื่อมรถทัวร์สายยาว หรือว่ารถไฟเชื่อม KTX เชื่อมรถซับเวย์หรือว่ารถไฟใต้ดินอย่างเงี้ยครับ ในเขตในเมืองเนี่ยครับเพื่อนๆ ว่าถ้าเน้นแท็กซี่เป็นหลักก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในรถทัวร์ระหว่างเมืองนะครับเพื่อนๆ ในหน้าหนาวเงี้ยก็เขาก็จะมีแอร์อุ่นให้นะครับเพื่อนๆ อากาศข้างนอกหนาวๆเงี้ยครับ เข้ามาด้านในก็จะอุ่นสบายแล้วเพื่อนๆ บรรยากาศในหน้าหนาวนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ไม่มีหิมะนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ